ลุกไม่ ลุกไม่ขึ้นฮึบยินเสียงข้างหลังไหมครับ วันนี้แหละเราจะมาให้อาหารเด็กๆกัน เงียบก่อนขอพูดก่อนได้ไหมล่ะ ขอพูดหน่อย โอ้เต็มเลยคราวเนี้ยได้เวลาหิวแล้วทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันทำงานของเราเราจะขาดไม่ได้เลยกับเสื้อที่เราสั่งมาจริงๆจะไปเอาเสื้อแม่แหละแต่ว่า สั่งดีกว่าเสื้อแม่มันมีลายไงมันเป็นแบบ มันเป็นเสื้อที่แบบแพงมากๆรู้ป่ะเสื้อตัวเนี้ยกว่าจะซื้อได้ มันไม่ได้แบบว่า บาทสองบาทซื้อได้นะต้องซื้อเป็นแสนนะถึงจะได้อะ เสื้อตัวเนี้ยเอาจริง ทุกคนไม่เชื่อ นี่ มันคือเสื้อปุ๋ย <laughs> สั่งมา เออเราจะสั่งมาใส่ทำงานไงทุกคนเพราะว่าเออเวลาเราอุ้มแพะอุ้มอะไรเงี้ยคือกลิ่นเด็กๆอะมันติดเออเราต้องใส่ ไม่ได้คือเหม็นเขียว <laughs> เนี่ย ไงล่ะ เฮ้ย เป็นงานเป็นการขึ้นมาแล้วนะ เอาจริงๆอะ ไปเราได้เวลาทำงานกันแล้วทุกคนไปให้อาหารเด็กๆก่อนจริงๆอะเราต้องทำความสะอาดก่อนนะเราต้องกวาดก่อนกวาดแล้วก็ให้อาหารเด็กล้างเพราะว่าเริ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วไงทุกคน ไปเรามาที่ห้องท้องร้านก่อนเลยทุกคนวันนี้นะคะเราจะกวาดแล้วก็ทำความสะอาดพื้นนะคะเริ่มมีกลิ่นแล้วกลิ่นอะไรกลิ่นฉี่เขานั่นแหละทุกคนพอเราราดไปแล้วอะตอนแรกเราก็คิดว่าพื้นปูนเนี่ยมันจะสะสมกลิ่นนะแต่พอใช้ไปจริงๆอะเออมันก็ไม่ได้สะสมขนาดนั้นนะแต่ถ้าล้างถ้าอะไรลงไปแล้วคือกลิ่นมันก็เบาลงแบบเบาลงหรือจืดจางมากๆทุกคนถือว่าโอเคก็คือว่าเอ่อตอนแรกคิดว่ามันต้องเป็นพื้นดินหรือเปล่าว่ามันจะได้ระเหยไวแต่จริงๆพื้นปูนก็โอเคก็ตอบโจทย์อีแม่นะคะก็ทำความสะอาดอย่างเงี้ยประมาณสองวันครั้งสามวันครั้งนะคะแล้วแต่ว่าเด็กๆจะอึจะฉี่เยอะไหมแต่ส่วนมากอะอึจะเยอะกว่าเพราะว่าเด็กๆเขากินทั้งวันอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะสองตัวเนี้ยคือแบบตัวเมียจะอึเยอะกว่าตัวผู้ไม่รู้เป็นอะไรสังเกตจากที่แม่เลี้ยงมานะสังเกตนะเยอะกว่าตัวผู้แล้วก็รู้สึกว่า ตัวตัวของตัวเมียจะสะอาดก็จริงแต่พื้นอาจจะเลอะเลอะกว่าตัวผู้เลยแต่ตัวผู้ตัวจะเหม็นคือตัวเขาจะมีกลิ่นอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องแบบเออทำเอ่อเขาเรียกว่ากลิ่นเสน่ห์เพื่อให้ตัวเมียได้กลิ่นอ้าวทองล้านกับไข่นิ่มโอ้โหข้างนอกลมพัดดีจังนะคะใหญ่ โอ้ย ไข่ใหญ่ จะออกไหม เอออยากออกเดี๋ยวก่อนรอไข่ใหญ่แป๊บ มา เร็ว มาเร็ว มา เอาไหมเนี่ย หืม กินถ้วยอาหารไหมหรือจะกินใบไม้ เนี่ยไข่นิ่มเหรอนี่จะกินอาหาร ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านเร็ว มานะเข้าบ้านมา แม่เทให้มา มา เออมามา แม่เทให้ เออเออเข้าไปกินในบ้านนี่แหละวะ อย่าไปกินในถังดิ แม่ค่ะตักให้ อ่ะ แสบเลยแสบเลยเจ็บบ่ล่ะ ไข่นิ่มไข่นิ่ม ไข่นิ่มไม่เคยให้แม่อุ้มเลยเนี่ยไหนลองอุ้มไข่นิ่มหน่อยดิที่แม่ไม่ได้อุ้มไข่นิ่มมานานแล้วดิแม่จะลองอุ้มไข่นิ่ม สภาพโอ๊ยอย่าก่อนดิ อุ้มไข่นิ่ม เหมือนเดิมเพิ่มเติมไม่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตัวมันหนักขึ้น ฮึบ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  แต่มันจะ ไม่ต้องร้อง ร้อง จะได้ทุกคนเห็นข้างหลังจากข้างหลังตีกำแพงดู โอ้ อ่ะโอ้ โอ้ไม่ร้อง ไม่ร้อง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 แม่แค่อุ้มเฉยๆ แม่แค่อุ้มเฉยๆ แก้วหูแตก แก้วหูแตก โอ้แม่ร้องโอ้ เก้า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 เฮ้ย กินแรงอยู่นะ ไม่แรงโอ้ไม่แรงไม่แรงไม่แรง อืมแม่ก็แค่อยากอุ้มหนู เออเห็นไหมล่ะแม่ไม่ทำอะไรหนูเลย มันจะอุ้มไม่ได้เดี๋ยวมั้ง กูต้องรัดให้ตายเลย อืม โอเคไป เดี๋ยว เฮ้ย ไปไหน ไปไหน ใครครับ โอ้ยแอบเดินห้าวไปห้าวมาอยู่นี่แหละไปเข้าบงเข้าบ้าน กินไหมอาหารเนี่ย กินไหม กินเลย เออค่ะกิน กิน เอ๊ะจะชนกล้องทำไม ไปกินในบ้านเลยไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไป นี่น้องรอกินข้าวอยู่ ไปเร็ว ไปดี ไม่เอา มาเอ้ยเลอะ เลอะ แม่แม่แม่อย่าอย่าปิดขาแม่นะเขียวนะ ดูมันทำลายล้าง ใคร มันจะตายไหมคิดว่าน่ะ เฮ้ย คิดว่ามันจะตายไหมต้นไม้อ่ะ ไปห้ามมันนะถ้าไปห้ามปุ๊บนะแต่มันจะอารมณ์เสีย อืม อืม แล้ว พอ วู้ อย่า ตายหมดเลย อย่าไปกินมันกินไม่ได้ เออ อย่าควิด ควิดจะตีนะ ไป อุ้ยมันเจ็บเนี่ยเออ แล้วกูทุบ เตรียมซุย มาขึ้นหลังเร็ว มา มา ขึ้นหลังบอกให้ขึ้นหลังไม่ใช่ควีด มา มาเร็ว โดดขึ้น เร็ว ขึ้นอึบ อึบโอ้โหตะคิวกินแขน ไอ้ใคร ไป ตะคิวกินแขนเดี๋ยวโอ้ อย่าเพิ่งขวิดนะ อย่าเพิ่งโอ้ ลั่นลั่นเลยละเออ ลั่นยันล่างเลยตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นเต่าอีแม่มากเต่าอีแม่โตไวมากเจ้าโชคกับเจ้าลาภอะทุกคนคือแบบอุ้ม มีแพะเดินผ่านอุ้มไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะอุ้มให้ดูโชว์ตัวหนึ่งจากตัวเท่ากำมือที่แม่แบบซื้อมาเลี้ยงอะเล็กกว่ากำมือหน่อยนะแต่ตอนนี้คือแบบ <laughs> นี่ทุกคน ไง โคตรใหญ่ ใหญ่มาก นี่แม่เลี้ยงมาจากทั่วกำมือตัวเนี้ยกำมือให้เนี่ย ตอนนี้กี่นิ้วแล้วไม่รู้เนี่ย แบบ โอ้สองตัวอันนี้เจ้าโชคเอ้ย อันนี้เจ้าลาบทุกคน ตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากเลย อุ้มไม่ไหว ฮึบ ดูมัน ดูมันเด เดินคว้างไปคว้างมาเดินคว้างไปคว้างมามันเตรียมจะขวิดเมื่อกี้มันขวิดนี่แม่ล้มไปรอบนึงแหละ ไอ้ห่า ยาวขวิดนะ แล้วดูหัวไปมุดอะไรมา หึหัวเนี่ย ไปฝนมาดิ ฝนให้มันเลอะให้เถอะ อย่า อย่าขวิดดูมันต้องจะขวิดเลย ดู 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 ไปเลย ไปให้ไวให้ไกลๆเลยเชียวเดียวทีเดียวเชียวเดียว <laughs> นี่ปล่อยน้ำอีกแล้ววู้เบื่อไอ้ไข่วะ มาขึ้นหลังเลย มาขึ้นหลัง มา มาขึ้นหลังมามา เร็ว มาขึ้นหลังมา แม่อุ้มมา อึ๊บ อึ๊บ อ่ะขึ้นมา ขึ้นโอ้โหแค่นี้ก็ปวดหลังเลยเนี่ย อึ๊บ โอ้ยมึงไม่ไหวแล้วไข่เอ้ย มามาขึ้นตรงนี้ มาขึ้นตรงนี้ อ่ะเดินขึ้น อ่ะขึ้นนี่ ขึ้นอย่างนี้ เดิน ไอ้ที่ก็กลัวอีก อึ๊บ อึ๊บ ทำไมมันขึ้นหลังยังไงอะ อ่ะ ฮึบ กูรักเลย กูทำได้แล้ว เดี๋ยวไข่ หัวปิดหน้าแม่ เฮ้ย ทุกคนดีแม่ทำได้แล้วเดี๋ยวฮึบ ลุกไป ลุกไม่ขึ้นฮึบฮึบ ทุกคน ดีแม่เอาไข่ขึ้นหลังได้แล้ว ดู เอามือมาเดี๋ยวร่วง เอามือ เออ ยังร่วงนะ ใช่ ทุกคนที่ได้เอาไข่ขึ้นหลังได้แล้ว ไข่เฉยมึงร่วงนะไอ้ไข่ มึงร่วงอ่ะ นี่ดิ นี่ไข่อยู่บนหลังแม่ กูเหนื่อยกับมึง มานี่ มึงนี่เข้าบ้านย่าเข้าบ้านเย็นนะ ไป ย่า